พูดถึงเรื่องของสัปดาห์พระพุทธศาสนานะคะกระทรวงวัฒนธรรม
อืม ครับ
เขาก็เตรียมจัดงานสัปดาห์มาฆบูชาอาเซียนไทยลาวนะคะเพื่อที่จะเฉลิมฉลองความสัมพันธ์ทางการทูตครบรอบห้าสิบปี
อืม ครับ ก็ ก็คือตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไปเลย
ใช่ค่ะ
ถึงวันที่เก้า
ถูกต้องค่ะเรื่องนี้นะท่านอธิบดีกรมการศาสนาค่ะคุณชัยพลสุขเอี่ยมนะคะท่านบอกว่าในเทศกาลวันมาฆบูชาประจำปีนี้ปี
ครับ
สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เนี่ยกรมการศาสนาได้ร่วมกับสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดที่ติดกับประเทศเพื่อนบ้าน สิบหก จังหวัดด้วยกันค่ะมีการจัดงานสัปดาห์มาฆบูชาอาเซียนเพื่อส่งเสริมความสัมพันธ์ไมตรีกับประเทศอาเซียนในมิติศาสนาและวัฒนธรรมนะคะอย่างจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะคะก็มีที่ติดขอบชายแดนเหมือนกันนะ
ครับ เมียนมา ครับ
แม่ฮ่องสอนสระแก้วระนองสงขลาหนองคายรวมไปถึงจังหวัดอุบลราชธานีโดยที่อุบลราชธานีเนี่ยก็มีการจัดกิจกรรมเหมือนกันนะคะที่วัดเอ่อวัดสิรินธรวรารามภูพร้าวนะคะของประเทศไทยส่วนที่ลาวค่ะสปป.ลาวก็จะมีการจัดกิจกรรมที่วัดเอ่อวัดหลวงปักเซที่แขวงจำปาสักนะคะก็จะนำมิติในด้านศาสนาวัฒนธรรมเนี่ยมาเสริมสร้างความสัมพันธ์อันดีระหว่างประเทศด้วยกันนะกิจกรรมอย่างที่บอกค่ะก็จะมีขึ้นตั้งแต่วันที่แปดกุมภาพันธ์และวันที่เก้ากุมภาพันธ์เสาร์อาทิตย์นี้นะคะ
ครับ ครับ ครับ
จัดกิจกรรมที่สปป.ลาวโดยจะมีพิธีเจริญพระพุทธมนต์เนื่องในเทศกาลมาฆบูชาและพิธีทอดผ้าป่าสามัคคีสองแผ่นดินใครอยู่แถบนั้นใครคิดจะข้ามไปเที่ยวอยู่พอดีไปร่วมกิจกรรมนี้ได้
ครับ อืม